สวัสดีค่ะพบพ้อกับเฟรนลี่เด้อจ้า มื้อนี้เฮาได้ข้าวปุ้นอีกแล้วจ้า กิน ข้าวปุ้นน้ำยาขนมจีน มา แซ่บๆนำกัน ซดน้ำมึงก่อนเด้อ อืม แซ่บล้นจานล้นถาด อื้อหือ ผักหลายๆ ขออนุญาตใส่มือเด้อบ่ได้ใส่มือบ่แซ่บ อืม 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 ดองน้ำมั้ง อืม ผักเลยเหรอ ซีลาวบ้านเฮาเนี่ย ผักบ้าน อืม ผักลูกข้างทาง ผักหลายหลาย หน้านี้ผักถึกผักงามงาม อืม บวบงู อืม อืม ข้าวมี อืม อืมสดน้ำก่อนเลย อืม สดน้ำจากบวงกันเด้อ อืม